วันนี้จะมาบอกวิธีแก้ผมขาวนะคะ หรือง่ายว่าผมหงอก ใครที่มีผมขาวนะคะ หรือว่าย้อมแล้วไม่ติดทนนานนะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะ
ไป ค่ะคนที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็ไม่ใช่ใครเลยก็คือพ่อของเราเองนะคะ โอเคดูโอ้โหแบบขาวแบบทั้งหัวเต็มหัวไปหมดเลย นี่อีกข้างโอ้โหแบบ คือขาวทั้งหัวเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกัน นี่นะคะก็คือ treatment HAPPY HERB ปิดผมขาวของเรานะคะเดี๋ยวตามไปดูวิธีใช้กันเลย ขั้นแรกนะคะเราก็จะมาแกะซองก่อนนะ แกะซองแล้วก็บีบให้หมดเลยนะคะ บีบให้แบบให้เกลี้ยงเลยอย่าให้เหลือเลยนะทุกคน มันจะได้คุ้มเพราะว่าเราจะมาร์คทั้งหัวเลยก็ได้ ทาทั้งหัวเลย นะคะ นี่ต่อไปแล้วก็จะมาคนคนสักแบบตีครีมสัก3 นาทีพอนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงพอนี่เราก็จะมาทาให้ทั่วกัน สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่แพ้ไม่แสบไม่ทำร้ายหนังศีรษะและเส้นผม สีติดทนนานดีมากเลยนะคะ นี่เราไปดูตอนจบกันเลย นี่ทุกคนดูตอนเสร็จแล้วครบ2 ชั่วโมงคือผมดำมาก ดูดำเงาไปหมดเลยนะคะ ไปใช้กันเยอะเลยนะคะ